สามีที่รักภรรยามาก มักจะมี 10 สิ่งนี้ให้ภรรยาเสมอ 1. ชอบกลับบ้านเร็ว สามีที่รักภรรยามาก เขาจะไม่ทะเลถลายที่ไหน ไม่นอกลู่นอกทาง พอเลิกงานก็จะกลับบ้านทันที และจะมีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปให้ภรรยาด้วย เพราะเขารู้ว่าภรรยาทำงานบ้านก็เหนื่อยเหมือนกัน ผู้หญิงคนไหนที่ได้สามีแบบนี้ ถือว่าวาสนาดีมากๆนะ 2. ให้เงินภรรยาใช้แบบที่ไม่ต้องขอ เพราะเขารู้ว่าภรรยาก็มีของที่อยากได้ มีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ ถ้าเงินเดือนออกก็จะแบ่งเงินให้ภรรยาเลย จะไม่มีการปิดบัง ไม่มีการซ่อน ไม่มีความลับอะไรทั้งนั้น เพราะสามีเขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่คนรักกันไม่ควรทำ แบบนี้ถือว่าสามีเป็นคนจริงใจและรักคุณมาก 3. ชอบทานข้าวพร้อมภรรยา สามีที่รักภรรยามาก ไม่ว่าจะออกไปทานข้าวที่ไหน จะนึกถึงภรรยาตลอด อยากจะทานข้าวพร้อมกับภรรยาเสมอ จะนึกถึงกับข้าวฝีมือภรรยา แม้จะไปทานอาหารข้างนอกอร่อยแค่ไหน มันก็ไม่เท่ากับการได้กินข้าวกับคนที่ตัวเองรัก แม้อาหารมื้อนั้นจะเป็นอาหารที่สุดแสนจะธรรมดา แต่ถ้าได้กินข้าวกับภรรยา มันก็ทำให้อาหารมื้อนั้นเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดได้ 4. ชอบหอมแก้มภรรยา เพราะไม่มีแก้มไหนที่น่าหอมไปกว่าแก้มภรรยาแล้ว ตื่นเช้ามาหรือก่อนไปทำงาน เขาก็จะหอมแก้มภรรยา เวลากลับมาถึงบ้านหรือก่อนนอน ก็จะหอมแก้มภรรยาเสมอ นี่แหละมันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่า สามีคลั่งรัก สามีแบบนี้บอกเลยว่าหายากจริงๆ 5. ชอบเซอร์ไพรส์ภรรยา เมื่อถึงวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเทศกาล วันเกิด วันครบรอบต่างๆ สามีก็จะมีของขวัญมาให้เสมอ และจะจำได้เสมอว่าวันสำคัญที่เกี่ยวกับภรรยาคือวันไหนบ้าง เพราะเขาใส่ใจภรรยาและรักภรรยามาก 6. ชอบชมภรรยาเสมอ สามีเขาจะชมภรรยาตัวเองอยู่เสมอ เพราะการชมมันคือคำพูดมหัศจรรย์ ยิ่งพูดก็ยิ่งรักกัน และมันทำให้ภรรยามีกำลังใจมากขึ้น และสามีเขาจะไม่มองผู้หญิงคนอื่นเลย เพราะสิ่งที่สวยที่สุดมันได้อยู่ตรงหน้าแล้ว 7. ชอบกอดภรรยาเวลานอน ถ้าวันไหนไม่ได้กอดภรรยา คงนอนไม่หลับแน่ๆ และอีกอย่างการกอดมันก็เป็นการบอกรักอีกทางหนึ่ง บอกถึงความเป็นห่วงเป็นใยกัน ทำให้อบอุ่น เข้าใจกันมากขึ้น ใครที่มีสามีที่แสนดีขนาดนี้ จงดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีนะ เพราะเขารักคุณมาก 8. ชอบเตือนภรรยาเมื่อทำผิด สามีที่ดีที่รักภรรยามาก เขาจะตักเตือนภรรยาเสมอ เมื่อภรรยาทำผิดจะไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และภรรยาก็จะได้รับบทเรียนจากความผิดพลาดนั้น และไม่ทำผิดอีก คนที่รักกันจริงๆ อยากให้ความสัมพันธ์ยืนยาว ต้องพากันเดินให้ถูกทาง 9. ชอบทำอาหารให้ทาน เพราะสามีเขาก็ต้องการให้ภรรยาได้กินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ว่าสามีจะยุ่งแค่ไหน เขาก็จะหาเวลาว่างมาทำอาหารให้ทานอยู่เสมอ ทั้งแสนดีและทำอาหารเก่งแบบนี้ ภรรยาที่ไหนจะไม่รักล่ะ คุณว่าจริงไหม 10. ชอบไปไหนมาไหนด้วยกัน เพราะความรักของสามีที่มีต่อภรรยา เวลาจะไปไหนมาไหน ก็อยากไปกับภรรยาเสมอ อยากจะเดินจับมือ จูงมือกัน อยากใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ไม่อยากจะห่างกันไปไหน ไม่ว่าจะไปไหน สามีก็จะขอตามไปด้วย จะสุขก็สุขด้วยกัน จะทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน นี่แหละที่เขาบอกว่า แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้ ภรรยาที่ได้สามีแบบนี้ คุณคือคนที่โชคดีมากนะ